แม่สวน
สวัสดีค่ะ สบายดีเอฟซีทางช่อง
ไม่ใช่กุญแจ รถไม่ใช่กุญแจรถกุญแจสวน
ฮะ อ๋อ อันนั้นไม่ใช่กุญแจรถ แต่เป็นกุญแจกุญแจสวน โอเค เก็บไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวมันจะหายนะลูกนะ คำแพง สวัสดีจ้า เอฟ ซี ให้แม่หน่อยค่ะ
ดีตา
สวัสดีจ้า เด็กหญิง
ไปยินดีพ่อสอน
เด็กหญิงพิมพ์พศรหันหน้ามาดีๆค่ะ ทำสวยๆ ยิ้มหวานๆค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ น้องคำแพงอะไร
น้องค่ะน้องน้องแมว channel ค่ะ
คำแพงมาทักทายสบายดีตอนเช้าวันอังคาร วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะคะ เอฟ ซี คลิปนี้แม่แพ่นกะจะเอาแนวทางฮานอยรวมของสี่เซียนเนาะมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทางช่องค่ะ จะไปส่งคำแพงที่โรงเรียนแล้ว คำแพงจะไปโรงเรียนใช่ไหม เป็นเด็กดีใช่ไหม เป็นเด็กดีแล้วก็จะทำอะไรด้วย ตั้งใจเรียน เป็นคนเก่ง ฟังความคุณครู ฟังความของคุณแม
จ้าตัว
่ จ้าด้วยตัว
บ้า
จะหัว
จ้า ไม่ร้องไห้ไม่งอแงใช่ไหม
เก่งมากเลย เก่งมากเลยคนเก่งของพ่อจ๋า
โอเค ทำงานก่อนจะไปโรงเรียน ทำงานช่วยแม่ก่อนใช่ไหม
เลย
ใช่จ้าตัว ยิ้มหวานๆหน่อยสิ
ไปตา
ทำไมผมหน้าผากเอาขึ้นหัวล้านเลย <laughs> เห็นหัวล้านเลย
อืม
<laughs> นี่นะคะ
หัวตก
หัวตกเออ
หัวตก
ไม่ใช่หัวล้าน หัวตก เอาทำไมเสื้อดุมเสื้อหลุดคะ เฮ้ย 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 เอาใส่หน่อยสิ กำแพงแกงส้มจะไปโรงเรียนแล้วค่ะเนาะ อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้จะเป็นแนวทางฮานอยรวมของซีเซียนนะคะ เดี๋ยวไปส่งคำแพงมาจะพา เอฟ ซี ทั้งช่องเบิ่งตัวเลขน้ำกันนะคะ คำแพง ขอบคุณ เอฟ ซี ก่อนค่ะ ขอบคุณแล้ว เออ ใส่ดุมเสื้อก่อน
สวัสดีค่ะ
สวยๆค่ะ ไหว้สวยๆ
ค่ะ
โอเค นะคะเนาะ ตามนี้ค่ะ
แม่ของคุณแจสวนทุ่งนากำแพง
อ๋อ ไหนไหนอ่ะให้ เอฟ ซี ดูหน่อยสิ อันนี้ เออ พอแล้วอยู่นั่นแหละ ไหนยื้อขึ้น อันนี้กุญแจอะไรนะ
คุณแจสวน
กุญแจสวนทุ่งนาของคำแพง
ใช่
อ๋อ เนี่ยค่ะ คำแพงแกงส้ม ยิ้มหวานๆหน่อยค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ผู้ใดอยากจะรวมทำบุญนะคะ ทำบุญผ้าป่า
ก็กำลังทำบุญค่ะ
อ๋อ คำแพงทำบุญค่ะ ค่ะ
อุ๊ย อะไรตกเนี่ย
ทำบุญผ้าป่านะคะ วัดป่าพุทธรักษาวันที่ อ่า สิบสามเมษาเนาะค่ะ สิบสามเมษา
อุ้ยรู้ใส่รองเท้า
ร่วมกับมีทีมยูทูบเบอร์เป็นเจ้าภาพนะคะ เนี่ยเจ๊แดง พ่อหัด เดือนสกาว แม่หมู บ่าวเท่า อ่าสุดใจพารวยเพชรพารวยนะคะ ทีมงานยูทูบเบอร์ที่บ้านบากนะคะ เป็นเจ้าภาพค่ะ ผู้ใดอยากจะร่วมทำบุญนะกับแม่เพ็ญนะคะ แล้วก็ทีมงานของแม่ก็ให้ทักไลน์มาได้ ศูนย์หกห้า สามสี่หนึ่ง แปดแปดสามหก นะคะเนาะ ทักไลน์มาหาแม่เพ็ญได้ค่ะ อ่ะ คลิปนี้ก็ จะพาคำแพงไปส่งโรงเรียนก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งตัวเลขนำกันนะคะ
แม่ลืมไปซื้อขนม
โอ้ลืมไปซื้อขนม <laughs> โอเคค่ะ เอาทำไมไม่ใส่รองเท้า ใส่รองเท้านั้นไม่ได้ ลูกถุงเท้าต้องใส่รองเท้าผ้าค่ะ ถุงเท้าผ้าใบ อ่ะ นี่เนาะค่ะ เอฟ ซี แม่เพ็ญกา พา เอฟ ซี มาเบิ่งผลฮานอยวันที่ ยี่สิบสี่ เมื่อวานนี้กันก่อนเนาะ แล้วค่อยไปเอาตัวเลขของมื้อนี้กันต่อ เฮาก็มาเบิ่งผลฮานอยค่ะ ผลฮานอย เมื่อวานนี้นอยพิเศษ บนออกแปดสามสามล่างออกสองสองมีผู้ใดถูกแน่ค่ะ เบิ่นบนเบิ่นล่างเลยเนาะ ส่วนฮานอยปกติก็ออกศูนย์หกหกเบิ้ลอีกแล้วเนาะ ล่างออกเก้าหกนะคะ ส่วนฮานอย วี ไอ พี บนออกเจ็ดสามหนึ่งล่างออกสองแปดนะคะ ค่ะ เมื่อวานนี้ฮานอยผู้ใดหมานแน่แม่เพ่นหมานเล่าวค่ะนี่ค่ะ แม่เพ่นจะเอาฮานอยไปซื้อเหล้านะคะ เอากันไว้ตัวละเล็กตัวละน้อยได้นิดหน่อยค่ะ เนาะ เวลาฮานอยออกแม่เพ่นจะเอาผลฮานอยไปซื้อนะคะ ไปซื้อทางช่อง ให้สังเกตเบิ่งดีๆกันเด้อก่อนเสี่ยงซื้อเนาะ ซื้อบ่หลายเราก็ซื้อหน่อยนึงติดไว้นะคะ กันไว้นะคะ เพื่อมันมานำกันแบบนี้ล่ะ อ่ะ เมื่อวานนี้ผลงานของเซียนโคราชวิ่งลูดหกกับแปดนะคะ ตัววิ่งตัวลูดมาทั้งสองตัวเนาะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ แปดสองบ่มีมีแต่แปดหนึ่ง หกกับหกหกเก้าหกนะคะ ผู้ใดรูดหกก็จะได้เบิ้ลบนล่างฮานอยปกติเนาะ ของเซียนโคราชวิ่งลูดมาทั้งสองตัวจับคู่บ่เข้า ส่วนของเซียนอุดรวิ่งลูดเด่นเก้ารองแปดตัววิ่งตัวลูดมาทั้งตัวเด่นและตัวรอง ส่วนตัวจับคู่เข้าชุดรองนะคะก็คือแปดสองเลขออกสองแปดล่างของนอย วี ไอ พี หนึ่งฮานอยเนาะ ของเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดเด่นที่สามรองสี่ตัววิ่งตัวลูดก็ มาตัวเด่น จับคู่ให้เข้าชุดเน้นนะคะหนึ่งอ่าสามหนึ่งตรงๆบนของนอย วี ไอ พี นั่นเองเข้าหนึ่งฮานอยของเซียนเชียงใหม่เนาะ ส่วนของพี่ประหัสวิ่งลูดมาด้วยกันเนาะค่ะหนึ่งกับสามมาด้วยกันเลยสามหนึ่งนะคะ เอฟ ซี สามหนึ่งมาด้วยกันแต่ว่าเพิ่นบ่จับคู่ให้เนาะกะเลยบ่เข้าค่ะจับคู่บ่เข้าวิ่งลูดมาอยู่เนาะ เริ่มมาแล้วเริ่มวิ่งลูดเริ่มมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จับคู่ต้องมาแน่ๆค่ะของพี่ประหัสเนาะหลังจากหลุดไปสามมือติดต่อกันนะคะ อ่ะ มาเอาตัวเลขแนวทางวันที่ยี่สิบห้าวันนี้กันเลยเจ้าแรกวันนี้ก็คือของเซียนโคราชให้วิ่งลูดบนล่างเด่นที่หนึ่งรองสองนะคะเด่นที่หนึ่งรองสอง จับคู่ชุดเน้นหนึ่งสองหนึ่งหก หนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนาะแล้วก็ชุดรองสองสามสองหก สองแปดแล้วก็สองเก้านั่นเองค่ะ ของเซียนโคราชเนาะ นะคะส่วนเมื่อวานนี้เนาะ ส่วนเมื่อวานนี้ วิ่งลูดมาสองตัวแต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บอเขานะคะของเซียนโคราชเนาะส่วนวันนี้ค่ะวิ่งลูดเด่นที่หนึ่งรองสอง จับคู่ชุดเน้นหนึ่งสองหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะคะแล้วก็ชุดรองก็เป็นสองสามสองหกสองแปดและสองเก้านั่นเองค่ะของเซียนโคราชนะคะ เราก็ได้ของเซียนโคราชแล้วเนาะอ่ะเรามาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่กันเลยนะคะส่วนของเซียนเชียงใหม่วันนี้เนาะ ให้มา วิ่งลูดบนล่างเด่นที่หกรองสองเนาะวิ่งลูดบนล่างเด่นที่หกรองสองจับคู่ชุดเน้นหกหนึ่งหกห้าหกเจ็ดแล้วก็หกแปดส่วนชุดรองก็คือสองหนึ่งสองห้าสองเจ็ดและสองแปดนะคะ ของเซียนเชียงใหม่วันนี้เนาะ ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะ เซียนเชียงใหม่ให้วิ่งลูดเด่นที่สามรองสี่ตัววิ่งตัวลูดมาตัวเด่นจับคู่ก็เข้าชุดเน้นนะคะสามหนึ่งตรงๆบนของนอย วี ไอ พี เข้าหนึ่งฮานอยนะคะส่วนวันนี้ให้วิ่งลูดเด่นหกรองสองจับคู่ชุดเน้นหกหนึ่งหกห้าหกเจ็ดแล้วก็หกแปดชุดรองสองหนึ่งสองห้าสองเจ็ดและสองแปดนั่นเองค่ะ เอฟ ซี ทั้งช่องมาแคปหน้าจอเอาของสองเซียนกันก่อนนะคะ อ่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะชัดบอสวยงามบอพอดีพองามบอค่ะ เอฟ ซี ในเพื่อนไทยคลิป เนาะถ้าบ่พอดีบ่พองามก็ให้ เอฟ ซี ทักท้วงมาได้ค่ะ เมื่อวานนี้แม่เพ็ญก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะของอ่า แอดอ้อย พารวยนะคะ ก็เข้าเนาะแต่ว่าแม่เพ็ญว่าบ่เข้าเนาะค่ะแม่เพ็ญเบิ่ง แม่เพ็ญเป็นซึมๆเบลอๆเบลอเมื่อวานนี่เป็นจั่งใดบุอาการบ่ค่อยดีค่ะ แล้วก็ของอาจารย์ไสวก็เข้าสองฮานอย แต่ว่าแม่เพ็ญว่าเข้าฮานอยเดียวนะคะ เอฟ ซี แม่เพ็ญขอโทษหลายๆเนาะขอโทษไปยังแอดอ้อยแล้วก็อาจารย์ไสวนะคะ ที่แม่เพ็ญ ทำงานผิดพลาดตลอดเลยเนาะ ช่วงนี้แม่เพ็ญก็ สติสตังบ่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวค่ะ เพราะว่า คิดนำแม่นำลูกอยู่ทางฝั่งลาวแหน่แล้วก็ครอบครัว เฮ็ดงานแหน่มันก็เลยเฮ็ดให้ อั่น เราแบบเนาะเรามีหลายทางเฮ็ดมีหลายทางคิดมีหลายทางรับผิดชอบนะมันเลยเฮ็ดให้เรา บ่เสถียรเนาะ เฮ็ดให้การทำงานบ่เสถียรกับการความคิดความอ่านบ่เสถียรกันนี่นะก็เลยเฮ็ดให้มันผิดพลาดไปหลายอย่างหลายแนวนะคะ อ่ะแคปหน้าจอได้หรือยังเนาะไปต่อนะคะเพิ่นก็ขอโทษขออภัยนำเด้อเนาะ อ่า เฮามาเบิ่งต่อค่ะแนวทางฮานอยของเซียนของพี่ประหัสนะคะ เอฟ ซี ของเซียนของพี่ประหัสวันนี้วิ่งลูดให้มาเด่นที่หนึ่ง รองสามนะคะ เด่นที่หนึ่งรองสาม จับคู่ให้ชุดเน้นก็จะมีหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งหกแล้วก็หนึ่งแปดเนาะส่วนชุดรองก็คือสามศูนย์สามสองสามแปดแล้วก็สามหกเนาะ แนวทางฮานอยของพี่ประหัสวันนี้นะคะ นี่ค่ะ อ่ะมาเบิ่งเทียบใส่ของเมื่อวานนี้เนาะ หลังจากหลุดไปอ่า สามมือทั้งตัววิ่งตัวรูดและตัวจับคู่เมื่อวานนี้เข้าแค่ตัววิ่งตัวรูดนะคะ แต่ว่าจับคู่ยังบ่เข้าเนาะมือนี้เอาใหม่ค่ะ วิ่งรูดให้เด่นหนึ่งรองสามเมื่อวานนี้เด่นหนึ่ง คือกันเนาะรองสามคือกันตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัวนะคะ มาด้วยกันเลยเนาะแต่วันนี้ให้มาใหม่เด่นหนึ่งรองสามจับคู่ที่หนึ่งศูนย์ชุดเน้นนะคะหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งหกแล้วก็หนึ่งแปดชุดรองสามศูนย์สามสองสามหกแล้วก็สามแปดนะคะเอา ตื่นหมดแม่เอาแม่มาข้างหลังตื่นแม่หมด
ฮานอย
ฮานอย
ฮานอยมื้อนี้เนาะ
แมน อันนี้ของพี่พัด
เข้าบ่อยเดะฮานอยประหัส
หลุดสามมือแล้ว
หึ
เมื่อวานนี้เขาวิ่งลูดมือนี้ต้องเขาแน่ๆเลย
บ่ จับคู่เนาะ
แมนเพราะว่าหลุดคันหลุดยาวป่านนี้มือนี้เขาคักๆเลย
เรียนอยู่ดอก มื้อคืนลาวก็ถูกกันเนาะ
ถูกถูกน้ำฮานอยนั่นแหละเพ่นซื้อตามแต่ฮานอย
บ่
แม่น
ถูกกันช่วงเนาะ
อ่ะ มาเบิ่งของเซียนอุดรต่อเลยเนาะวันนี้ฮานอยรวมของเซียนอุดรวิ่งลูดเด่นที่สี่รองหนึ่งนะคะเด่นที่สี่รองหนึ่งจับคู่ชุดเน้นสี่หนึ่งสี่สามสี่แปดชุดรองหนึ่งสองหนึ่งสามแล้วก็หนึ่งแปดนะคะ อ่าส่วนเมื่อวานนี้เซียนอุดรจับคู่ทำผลงานเข้าหนึ่งฮานอยนะคะ ก็คือแปดสองเลขออกสองแปดล่างของนอย วี ไอ พี ส่วนตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัวมาทั้งเก้ามาทั้งแปดนะคะ แต่เก้าจับคู่บอกเขาเนาะวันนี้เลยให้มาใหม่แล้ววิ่งรูดเด่นที่สี่รองหนึ่งจับคู่ชุดเน้นสี่หนึ่ง สี่สาม สี่แปดแล้วก็ชุดรองหนึ่งสอง หนึ่งสามแล้วก็หนึ่งแปดนะคะ แคปหน้าจออเดอร์จ้ะ แนวทางฮานอยรวมของพี่ประหัตและก็เซียนอุดรเนาะวันนี้ค่ะ เฮงๆรวยๆ ปังๆ กันยกช่องนะคะ วันนี้ ประหัต Channel ต้องเข้าแน่นอนค่ะ เอฟ ซี ค่ะเนาะ เมื่อวานนี้เริ่มเข้าตัววิ่งตัวรูดวันนี้เข้าตัวจับคู่เด้งบนล่างแน่ๆเลยฮ่าๆขอให้มาเด้อเนาะค่ะ อ่ะคลิปนี้แม่เพ่นก็ได้แนวทางฮานอยรวมของสีเซียนมาฝากแล้วเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นของอาจารย์ใดสำนักใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทุกๆคลิปด้วยนะคะ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ่นขอให้มีความสุขสมหวังดังปรารถนาทุกประการทุกท่านทุกคนเด้อเนาะค่ะ ขอให้สมหวังเนาะกับสิ่งที่อยากได้อยาก มีนะคะ เอฟ ซี อ่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ